รถเมล์และรถไฟฟ้าคุมเข้มการให้บริการแบบ New Normal นะครับขณะเดียวกันประชาชนก็มั่นใจใช้บริการรถสาธารณะกันมากขึ้นการใช้บริการรถไฟฟ้า บี ที เอส มีการกำหนดข้อปฏิบัติในการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับผู้ใช้บริการทุกคนต่างต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนเดินผ่านเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิบริเวณทางเข้าสถานีนอกจากนี้ยังมีการจัดวางเจลแอลกอฮอล์ไว้ให้บริการผู้โดยสารด้วยนะครับขณะที่บริเวณชานชาลาของสถานีจะกำหนดจุดยืนเพื่อเว้นระยะห่างให้กับผู้โดยสารพร้อมกับมีการประกาศประชาสัมพันธ์ภายในสถานีเป็นระยะในการขอความร่วมมือผู้โดยสารปฏิบัติตามมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคมงดการพูดคุยเพื่อเวลาในการมาใช้บริการนะครับขณะที่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับรถไฟฟ้า บี ที เอส จะปรับเวลาการให้บริการตามปกติตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสิบห้านาทีจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาในสายสุขุมวิทและในสายสีส้มตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาครับขณะที่ผู้โดยสารบอกว่าแม้รถไฟฟ้าจะเริ่มใช้มาตรการคุมเข้มเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาสักระยะแล้วแต่รู้สึกว่ายังได้รับความสะดวกสบายในการใช้บริการอยู่และไม่ขัดข้องที่จะมีการตรวจที่เข้มงวดและมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยครับ ส่วนทางด้านรถโดยสารสาธารณะเช่นรถเมล์และรถร่วมบริการขสมก.ได้กำหนดข้อปฏิบัติในการใช้บริการเช่นกันนะครับโดยขอความร่วมมือผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยตลอดการเดินทางรวมถึงให้ปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลด้วยการเว้นที่นั่งและจัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ให้บริการผู้โดยสารครับเพื่อให้จำนวนคนภายในรถเนี่ยไม่หนาแน่นซึ่งผู้โดยสารก็บอกว่ามาใช้บริการเป็นครั้งแรกหลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า แบบ New Normal ก็รู้สึกมั่นใจนะครับเพราะว่ามีการทำความสะอาดภายในรถเป็นระยะกำหนดที่นั่งแบบเว้นระยะห่างแล้วก็มีการจำกัดจำนวนผู้โดยสารในแต่ละคันอีกด้วยครับ
เริ่มที่เราจากสสส.